ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน โครงการพระราชดำริเพื่อพัฒนาป่าชายเลน เป็นอีกหนึ่งโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่แสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพและความห่วงใยที่พระองค์ทรงมีต่อราษฎรในพื้นที่ต่างๆ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนสร้างขึ้นเพื่อการพัฒนาฟื้นฟูและจัดการทรัพยากรชายฝั่งหรือป่าชายเลนอย่างยั่งยืน สถานที่ตั้งก็คืออ่าวคุ้งกระเบน ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี แต่ถ้ารวมพื้นที่รอบนอกในเขตตำบลใกล้เคียงและพื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นเขตหมู่บ้านประมงตลอดแนวชายฝั่งทะเล อีกทั้งเขตเกษตรกรรมแล้วก็จะมีพื้นที่ราว สามหมื่นสองพัน ไร่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วป่าชายเลนมีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศอย่างมาก เพราะเป็นพื้นที่ป่าที่มีพืชพันธุ์ต่างๆที่สามารถนำไปทำฟืนที่มีคุณภาพดี หรือใช้ทำหมึกสีกาวและสารฟอกหนังได้เช่นกัน และที่สำคัญอย่างมากก็คือป่าชายเลนคือแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำและเป็นแหล่งเพาะพันธุ์กุ้งและปลาสายพันธุ์ต่างๆเพราะบริเวณป่าชายเลนจะมีคลื่นไม่แรงมาก ทำให้สัตว์น้ำตัวเล็กๆสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ และเศษกิ่งไม้และใบไม้ต่างๆในผืนป่าก็เป็นแหล่งอาหารชั้นดีให้กับสัตว์น้ำตัวเล็กๆเหล่านี้ด้วยนอกจากนี้ป่าชายเลนยังช่วยลดความแรงของคลื่นที่เข้ามากระทบชายฝั่งได้เป็นอย่างดี เพราะแรงกระแทกของคลื่นจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับที่อยู่อาศัยริมน้ำได้ อีกทั้งป่าชายเลนยังช่วยกรองของเสียก่อนลงสู่ทะเลได้บางส่วน ทำให้ของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมไหลลงสู่ทะเลน้อยลง ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของป่าชายเลนจึงมีพระราชดำริในการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนขึ้น ซึ่งเป็นศูนย์การอบรมและเผยแพร่ความรู้ที่ได้จากการศึกษาวิจัย เพื่อช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น และช่วยพัฒนาอาชีพประมงขั้นพื้นฐาน ตลอดจนพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งทะเลให้มีผลผลิตที่มากขึ้นด้วย ปัจจุบันศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ให้ความรู้กับผู้คนที่มาเยี่ยมชม เพื่อสร้างความเข้าใจและมองเห็นความสำคัญของป่าชายเลนให้มากขึ้น ทั้งยังเป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะการที่เราได้เห็นสัตว์และพืชพันธุ์ต่างๆ ที่เราไม่มีโอกาสเห็นในชีวิตประจำวันนั้น ถือเป็นการเปิดโลกของการเรียนรู้ใหม่ๆได้เป็นอย่างดี ขณะนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เป็นศูนย์การเรียนรู้ เอ่อ ที่มาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า ใครผ่านไปผ่านมาเชิญแวะเยี่ยมชมนะคะ ศูนย์นี้ตั้งอยู่ติดริมฝั่งทะเลเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ